สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ พ่อหม้ายเศรษฐีป้ายแดง ถูกรางวัลที่ 1 รับ 18 ล้าน พ่อหม้ายวัย 64 ถูกรางวัลที่ 1 รับ 18 ล้าน เมื่อวันที่ 2 พฤศจิกายน 2564 ผู้สื่อข่าวลงพื้นที่หลังทราบว่ามีคนถูกสลากกินแบ่งรัฐบาล ประจำวันที่ 1 พฤศจิกายน 2564 ทราบชื่อ นายสำรวน อายุ 64 ปี ชาวตำบลห้วยทราย อำเภอหนองแค จังหวัดสระบุรี เดินทางแจ้งความลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐานที่สภ.หนองแค สาขาหินกองย่อย พร้อมแจ้งว่าตนเองถูกรางวัลที่ 1 สลากกินแบ่งรัฐบาล งวดประจำวันที่ 1 พฤศจิกายน 2564 งวดที่ 42 ชุดที่ 47 หมายเลข 045037 จำนวน 3 ใบ เป็นเงิน 18 ล้านบาท ผู้สื่อข่าวเดินทางไปพบกับผู้โชคดีกำลังนั่งคุยกับญาติ พร้อมนั่งล้อมวงกำลังจะรับประทานอาหารเช้า เมื่อผู้สื่อข่าวไปถึง จึงได้ทำการนำสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกรางวัลทั้ง 3 ใบ พร้อมหลักฐานการลงบันทึกประจำวันสภ.หนองแค สาขาหินกองย่อย มาให้ผู้สื่อข่าวดู นายสำรวนที่อยู่ในอาการดีใจไม่หาย หลังจากกลายเป็นเศรษฐีในพริบตา เผยกับผู้สื่อข่าวว่า ตนเองเคยทำงานในโรงงานแถวนี้ แต่ปัจจุบันอายุ 64 ปี ได้ปลดเกษียณมาหลายปีแล้ว ภรรยาจากไปร่วม 10 ปีแล้ว ปัจจุบันเป็นพ่อหม้ายมีลูกติด ตนเองเป็นคนชอบซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเป็นประจำ ก่อนที่จะถูกรางวัลที่ 1 งวดนี้เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา มีแม่ค้าขับรถจักรยานยนต์ผ่านมาหน้าบ้าน แต่ก็ขับเลยไป ตนเองและญาติเรียกให้กลับมา จนแม่ค้าคนขายสลากกินแบ่งรัฐบาล ขับรถจักรยานยนต์มาจอดหน้าบ้าน ตนเองเห็นมีเลขชุด 3 ใบ จึงไม่ลังเลซื้อมา โดยไม่รู้ว่าเป็นเลขอะไร จากนั้นก็เก็บไว้ในบ้าน จนเมื่อประกาศรางวัล ตนเองก็เลยไปดูผลสลากกินแบ่งในโทรศัพท์ จากนั้นก็บอกลูกสาวให้เอาสลากมาตรวจดูอีกครั้ง ปรากฏว่าถูกรางวัลที่ 1 อึ้งพูดอะไรไม่ออก มีแต่ลูกสาวลูกเขยที่ดีใจ ตนเองไม่ได้ฝันอะไร อยากซื้อเลขอะไรก็ซื้อ แต่ก็ไม่คิดว่าจะถูกรางวัลที่ 1 ดีใจมากแทบช็อกทำอะไรไม่ถูก ไม่คิดไม่ฝันว่าชีวิตนี้จะถูกรางวัลที่ 1 ส่วนเงินที่ได้ก็จะเอาไปใช้หนี้และเก็บเงินไว้ใช้จ่ายส่วนตัว เป็นทุนให้ลูกหลานในอนาคตต่อไป และจะทำบุญสร้างอุโบสถกับวัดเขาน้อย ซึ่งเป็นวัดที่อยู่ข้างบ้าน เพื่อเป็นสิริมงคลกับตัวเองและครอบครัว ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากมุมข่าว .com ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ